รวบทันควันครับหนุ่มตกงานบิดจักรยานยนต์กระชากกระเป๋า2นักท่องเที่ยวไอซ์แลนด์กลางเมืองครับ คลิปกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์คนร้ายขี่รถเครื่องครับกระชากกระเป๋า2นักท่องเที่ยวสาวชาวไอซ์แลนด์ขณะเดิน กลับที่พักกลางเมืองเชียงใหม่นักท่องเที่ยวสาววิ่งไล่ตะโกนขอความช่วยเหลือก็แจ้งตำรวจสุดท้ายตำรวจใช้เวลานานบ่กี่ชั่วโมงครับยับจุ่มกลุ่มตัวได้อ้างว่าหาเงินผ่อนค่างวดรถเครื่องครับโดยคลิปจากกล้องวงจรปิดจากสถานประกอบการย่านถนนมูลเมืองซอย 7 กลางเมืองเชียงใหม่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่2นักท่องเที่ยวสาวชาวไอซ์แลนด์เนี่ยกำลังเดินอยู่กลางซอยถูกคนร้ายเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าขี่รถเครื่องตามประกบกระชากกระเป๋าถือสีดำของนักท่องเที่ยวสาวจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุเกิดช่วงเวลาเกือบ 3 นาฬิกาเช้ามืดของวันนี้ต่าง2นักท่องเที่ยวก็ได้วิ่งไล่ตวยและตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแต่วิ่งตวยบะตันคนร้ายขี่รถเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับหลังเกิดเหตุตั้งผู้เสียหายแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่และก็ได้สอบปากคำผู้เสียหายหาเบาะแสรูปพรรณของคนร้ายและไล่กล้องวงจรปิดจนชุดสืบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ได้หลักฐานเป็นป้ายทะเบียนรถและก็ไล่กล้องวงจรปิดใช้เวลาบักกี่ชั่วโมงครับจนก่อนเที่ยงของวันนี้ครับสามารถติดตามยับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาทำงานอยู่พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุนำตัวไปตรวจค้นห้องพักยึดของกลางกระเป๋าถือสีดำโทรศัพท์มือถือพัดลมมือถือและก็ power bank ของผู้เสียหายคืนมาได้รวมทั้งเสื้อผ้าหมวกกันน็อกรองเท้าที่ผู้ต้องหาสวมใส่ขณะก่อเหตุผู้ต้องหาชื่อนายพานุพัฒน์อายุ39ปีอดีตเป็นลูกจ้างชั่วคราวหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งและลาออกมาทำงานที่อู่ซ่อมรถแต่ว่าเงินบ่พอใจและยังติดยาเสพติดก็เลยออกก่อเหตุหาเงินชำระค่างวดรถจักรยานยนต์แล้วก็ซื้อยาเสพติดมาเสพเบื้องต้นดำเนินคดีข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อหลบหนี พาทรัพย์นั้นไปตามพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตนเอง ที่สภ.เมืองเชียงใหม่และนำทรัพย์สินคืนกับผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายก็ดีใจเป็นอย่างมากและก็ชื่นชมตำรวจที่เก่งยับคนร้ายได้รวดเร็วและยังเข้าจับมือสวมกอดพันตำรวจเอกปรัชญาทิตลาผู้บังคับการสภ.เมืองเชียงใหม่และพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เป็นการขอบคุณตย